ซับน้ำตานะลูก เรื่องนี้หนูต้อง happy นะลูก <laughs> มากันแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ sis sis ทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ดูค่ะ sis กับซิสทิปเช่นเคย และต้อนรับเข้าสู่ bedroom ของฉันอะห้องนอนหัวเตียงใครมีผู้ชายเต็มเลย แม่เปิดเข้ามาตายแล้วลูก พาผู้ชายเข้าห้อง แม่งานมโนคือความสุขของหนู ไม่ว่าจะเป็นคิมซูยอนนะคะหล่อมาก กงยูนะคะ รวมไปถึงตอนนี้จ้าจะต้องมานั่งซับน้ำตาให้กับลูกชาย หลังจากที่ Love Alarm ซีซั่นสองแกงฉันมาก ทุกคนแบบตายแล้วทำไมแกงซงคังขนาดนี้ลูกมาเดี๋ยวแม่ซับน้ำตาให้ ใครเป็นทีมซงคังนะคะ วันนี้ห้ามเปลี่ยน อี พี นี้ไปไหนเด็ดขาด เพราะเราจะมาร่วมกันซับน้ำตาให้กับน้องซงคัง เพราะวันนี้มีซีรีส์เรื่องใหม่ที่เพิ่ง on ไปไม่กี่ตอน แต่ดูแล้วรู้เลยว่าซงคังอะเต็มที่กับเรื่องนี้มาก และจะได้เห็นน้องได้เต้นบัลเล่ต์กันด้วยนะ กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Navillera นั่นเองจ้า เอาจริงๆนะ sis เรื่องเนี้ยที่เราโปรยกันเอาไว้ว่าจะมานั่งซับน้ำตาให้น้องซงคังที่เราผิดหวังใน Love Alarm ใช่ปะทำไปทำมาคือตอนนี้เรายังคาดเดาอะไรไม่ได้ เพราะว่าเท่าที่ซิสทิปเห็นในโปรโมตตัวโปสเตอร์ เราว่าเรื่องเนี้ยมันต้องมีความบ่อน้ำตาแตกกันบ้างอะพอเรื่องนี้นะคะอย่าง Navillera เนี่ยเขาทำมาจากเว็บตูนชื่อดังเนาะเราก็เลยเอามาสร้างมารีเมคมาเป็นตัวซีรีส์นะคะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าจะมีคุณปู่วัยสักประมาณ เจ็ดสิบเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออท่านคงไม่ได้มีความฝันอะไรก็อาจจะแค่อยู่กับหลานไปวันๆหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เรื่องเนี้ยค่ะ คุณปู่ในเรื่องเนี่ยเขามีความใฝ่ฝันตั้งแต่สมัยเขาหนุ่มๆเลยว่าเขาอะอยากจะเรียนเต้นบัลเล่ต์แล้วมันเป็นความหลังฝังใจอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งอะได้มาเจอกับน้องซงคัง ซึ่งเรื่องเนี้ยซงคังจะได้เป็นหนุ่มนักเต้นบัลเล่ต์ที่แบบหล่อ perfect เต้นได้ดีมาก แต่ชีวิตอะมีอุปสรรคมากมาย แต่จะเป็นอย่างไรเมื่อทั้งสองหนุ่มสองวัยมาเจอกัน แต่มีความใฝ่ฝันเหมือนกันก็คือการเต้นบัลเล่ต์เออก็เลยเป็นการผูกเรื่องราวดีๆ ที่จะได้ชมกันในซีรีส์เรื่องนี้นะจ๊ะ เธอแค่เรื่องย่อก็รู้สึกว่าขนลุกอ่ะมันเป็นเรื่องของการไล่ล่าตามความฝัน ไม่ว่าเราจะเป็นวัยไหนก็สามารถทำฝันนั้นได้สำเร็จ เฮ้โอ้โหรู้สึกฮึกเหิมปะ <laughs> แต่อยากให้เปิดดูนะคะ เพราะว่าดูปุ๊บนอกจากจะมีความฮึกเหิมในใจแล้วนั้น โอ้ยป้าย้อยเนี่ยเลือดกำเดาจะไหล พอจะได้เห็นน้องซงคังที่ปกติเนี่ยผลงานของน้องเราก็จะเห็นเป็นรักวัยใสใน Love Alarm บ้าง หรือไม่ก็เป็นลุคแบบลุยๆมอมๆไปเลยใน Sweet Home ใช่ปะแต่เรื่องนี้ค่ะน้องจะเป็นนักเต้นบัลเล่ที่ต้องใส่เสื้อกล้ามสีดำ feeling นักเต้นเนาะเขาจะต้องแบบโชว์สัดส่วนของร่างกาย โชว์ลายเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นอีกหนึ่ง mood ของน้องซงคังด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะนักแสดงอาวุโสอย่างคุณปู่พักอินฮวันเนี่ยหูยดีมาก ในวัยสัก เจ็ดสิบ กว่าๆแล้วเนี่ยบางทีคนรอบตัวก็จะค่อยๆ สลายหายไปตามกาลเวลาเนาะก็จะเป็นอีกหนึ่งวัยที่สะท้อนความเหงาสะท้อนอีกหลาย ๆ มุมที่บางทีลูกๆหลานๆอาจจะลืมในมุมท่านไปก็มีเหมือนกันค่ะ และมาถึงเหตุผลที่ต้องดูซีรีส์เรื่อง Navillera เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะออกอากาศไปได้แค่ไม่กี่ตอนยังไม่ถึงครึ่งเรื่องด้วยซ้ำแต่ซิสทิปเชื่อว่าเป็นเรื่องที่เราสามารถดูได้ทั้งครอบครัว พา family มาเปิดด้วยกันดูได้เนาะเพราะบางทีเปิดเรื่องนั้นแม่บอกโอ้เดี๋ยวแม่ขึ้นไปดูละครหลังข่าวและอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้สามารถดูกันได้ทั้งบ้านเลยนะคะ เหตุผลข้อแรกค่ะก็คือสะท้อนให้เห็นเลยนะว่าชีวิตเราอ่ะไม่มีใครแก่เกินเรียนนะทุกคน อย่างคุณปู่เนี่ยถึงแม้นะในตอนเด็กเนี่ยจะมีความฝันว่าอยากเรียนบัลเล่ต์แต่ด้วยอุปสรรคชีวิตต่างๆทำให้เขาอะไม่ได้เรียนลืมหายไป แต่พอมา เจ็ดสิบ แล้วว่าก็ยังสามารถลุกเอาตัวเองอะเออกลับไปเรียนบัลเล่ต์ในสิ่งที่ตัวเองต้องการยังได้อยู่นะคะ ซึ่งสะท้อนในปัจจุบันเลย เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยเนาะว่าวัยผู้สูงอายุอะค่ะเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ อย่างเช่นร้านกาแฟอย่างเงี้ยก็จะมีคุณย่าคุณยายท่านหนึ่งที่เขาเจ๋งมากอะทำร้านกาแฟแล้วเป็น community ที่ให้ทุกคนแบบไปทานได้แล้วดูแบบโอ้ชิคเวอร์จริงๆ หรือบางทีเราเห็นคุณตา คุณปู่อะไรอย่างเงี้ยกลับไปเล่นดนตรีกับหลาน เอากีตาร์มาเล่นกับเพื่อน หรือบางคนชอบออกกำลังกายทำนู่นทำนี่เนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ ไม่ว่าจะวัยไหนอ่ะก็สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้นั่นเองนะจ๊ะ ส่วนข้อที่สองนั้นดูแล้วเนี่ยทำให้เรานึกถึงนะคะ ผู้สูงอายุรอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้ อาจจะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่กับเราก็ได้นะคะ ถ้าพวกท่านยังอยู่นะโอ้อยากให้แสดงความรักกันเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเรานึกถึงความสุขตัวเราเอง จนบางครั้งอ่ะลืมนึกถึงพวกท่านนึกออกใช่ไหมคะ แล้วเคยสังเกตไหมเวลาเห็นพวกท่านเล่าถึงความหลังเออ เราจะเห็นแววตาที่เปล่งประกาย เช่น อาจจะนึกไปถึงว่าเนี่ยสมัยเด็กๆนะย่านะชอบร้องเพลงมากเลยอาอาจจะเป็นความสุขของท่านก็ได้เนาะถ้าว่างๆก็อาจจะลองพาท่านไปร้องเพลงกันดูไหมไปทำกิจกรรมร่วมกันที่ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขอีกครั้งก็ได้นะคะ ส่วนข้อที่ สาม นั้นซึ่งข้อนี้ดูปุ๊บเนี่ยสะท้อนถึงตัวเองเลยนะคะคำถามแรกที่มาในหัวซิสทิปคือเฮ้ยแล้วเราอะมีความฝันหรือเปล่าฉันนะอายุยังไม่เท่าไหร่แต่วางความฝันตัวเองเอาไว้แล้วหรือเปล่าด้วยเหตุผลต่างๆนานาเอ้ยถ้าเราหยิบเอาความฝันตัวเองกลับมาทำตอนนี้มันก็อาจจะยังทันก็ได้นะเออใช่ป่ะใช่ป่ะหรือบางทีเคยนึกไปถึงนะว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราวัยประมาณคุณปู่อะเรายังจะอยากกลับมาเต้นไหมอยากจะกลับมาทำงานในวงการไหมอยากจะกลับมาพูดไหมหรือเออหารกันกับเพื่อนนะคะเออซื้อบ้านพักคนชราอยู่ด้วยกันเออเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปเลี้ยงหมาไปอ่ะก็ทำให้นึกถึงตัวเองเหมือนกันว่าจริงๆแล้วอะฉันมีความฝันที่ฉันลืมไปแล้วในตอนเด็กหรือเปล่าหรือในใจลึกๆแล้วอะอยากทำแต่กำลังกลัวหรือไม่กล้าหรือว่ามีอุปสรรคต่างๆที่เราอ้างกันขึ้นมาหรือเปล่าเออก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สะท้อนตัวเราได้เหมือนกันจ้ะซิส ส่วนมาถึงช่วง gossip ของซีรีส์เรื่อง Navillera นั่นนะคะ ก็ต้องพูดถึงนักแสดงนำสุดฮอตฮอตจริงฮอตมาก ไม่เคยเห็นซงคังว่างจากหน้าจอใดๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นปีทองของซงคังแบบต่อกันมาหลายปีเลยเนาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีทั้ง Love Alarm มี Sweet Home นู่นนี่นั่น แต่ถ้าพูดถึงความทุ่มเทแบบสุดๆ กับซีรีส์เรื่อง Navillera เนี่ย เพราะว่าน้องจะต้องรับบทเป็นนักเต้นบัลเล่ต์ซึ่งมันจะต้องเชี่ยวชาญในเรื่องนี้จริงๆ น้องต้องไปฝึกการเต้นบัลเล่ต์มานานถึง หก เดือนนะคะ เฮ้ยซึ่งเอาจริงมันยากนะ มันต้องใช้กล้ามเนื้อทุกอย่างต้องเขย่งแล้วเอาเท้าจิกอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแบบซงคังทำได้เต็มที่มาก แต่ว่าที่ยากกว่าการไปเรียนเต้นคืออะไรรู้ปะซงคังอะให้สัมภาษณ์นะทุกคนว่าเต้นน่ะก็ยากแล้ว แต่เข้าใจป่าว่าใน mood ตัวละครน่ะมันมีทั้งความดราม่าในนั้นด้วยมันจะมีบางฉากที่ฉันต้องเต้น แล้วฉันก็ต้องแสดงสีหน้าที่มันเครียดมันเศร้ามันมีมุม dark ๆในตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็อยากให้รอดูน้องซงคังในแนวประมาณนี้ว่าน้องจะทำออกมาแล้วดีเยี่ยมขนาดไหนนั่นเองนะคะ ส่วนผลงานของน้องอัปเดตกันหน่อยหลังจากที่ Love Alarm ซีซั่นสองได้แกงเราไปแล้ว เดี๋ยวน้องจะมีเรื่องใหม่ชื่อว่า I Know But นะคะ เรื่องนี้ก็น่าจะการันตีความแซ่บได้ประมาณหนึ่งเลย เพราะเราจะได้เห็นน้องเนี่ยประกบคู่กันกับสาวเมียน้อยสุดแซ่บอย่างฮันโซฮีที่โด่งดังมาจากเรื่อง The World of the Married นั่นเองนะจ๊ะ ส่วนเรื่อง Sweet Home นะคะ ก็รอดูกันในซีซั่นสองแหละว่าเขาจะไปต่อสู้อะไรยังไงกันต่อก็เป็นอีกหนึ่ง mood ของน้องเหมือนกันที่จะได้เห็นลุคแบบมอมมอมลุคลุยลุยลุคบูบูนั่นเองจ้า ส่วนใครนะคะที่โดนน้องตกจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเพิ่งโดนตกจากการดู spoil เรื่องนี้ อยากติดตามไป follow ไอ จี อยากเห็นรูปแบบส่วนตัวแต่ส่วนตัวแค่ไหนก็ต้องไปลุ้นกันใน ไอ จี ของน้องเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้ เอ๊ะ หรือตรงนี้ เอ๊ะ หรือตรงนี้ เอ๊ะ หรือตรงนี้ในใจของซิสทิปเอง บ้าบอที่สุดไป follow กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ในยอด follow สูงขึ้นเรื่อยๆปาเข้าไปนี่ตอนนี้นะ หก ล้านกว่า follower แล้วนะคะ เชื่อว่าก็จะทะยานต่อไปเรื่อยๆ นั่นเอง ก็ไปกด follow น้องกันได้นะจ๊ะ ส่วนช่วง Gossip Gossip ในช่วงนี้นอกจากจะพูดถึงน้องซงคังแล้วนะคะ อีกหนึ่งนักแสดงที่ไม่พูดถึงท่านไม่ได้เลยก็คือ คุณปู่พักอินฮวานั่นเองนะคะ จริงๆ คุณปู่เนี่ยท่านเป็นนักแสดงอาวุโสของฝั่งเกาหลีใต้เลยนะ แล้วก็เขาว่าออกมาให้สัมภาษณ์เองเลยนะ ทุกคนว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้ เพราะไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆ นัก ที่จะทำให้นักแสดงวัยแบบ เจ็ดสิบ up อย่างท่านเอง เจ็ดสิบหก แล้วอย่างเงี้ยจะได้ก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงนำจริง ๆ ในแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เขาอะรู้สึกแบบฮึกเหิมอะเออรู้สึกว่าอยากเต็มที่กับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ ซึ่งท่านก็เต็มที่จริง ๆนะคะ เพราะว่าการที่จะไปเป็นนักบัลเล่ต์ทุกคนจะต้องได้ไปเรียนจริงอะไรเงี้ยแล้วทุกคนนึกดูดิท่านแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อย่างเงี้ยแต่ท่านต้องกลับไปเรียนบัลเล่ต์เออแล้วว่ามันเป็นอีกหนึ่งความว้าวของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็อยากให้ไปติดตามกันนะทั้งตัวซงคัง ตัวคุณปู่พักอินวานรวมไปถึงนักแสดงอีกหลากหลายท่านที่จะได้โชว์ฝีมือในความดราม่าความรักคว้าความฝันใดๆเออในซีรีส์เรื่อง Navillera ค่ะ ซีรีส์เรื่อง Navillera ก็กำลัง on air อยู่นะคะ ใครอยากดูตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวตกรถนะจ๊ะ เพราะว่ายังสามารถไปย้อนดูได้แบบว่าไม่นานเกินไปเนาะ เพิ่ง on ได้ประมาณแบบเออสามสี่ตอนอะไรประมาณเนี้ยก็สามารถไปชมกันได้ แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะจบตัวซีซั่น คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะต่อซีซั่นต่อไปหรือเปล่า น่าจะจบในช่วงปลายเดือนเมษาเออ ใครที่อาจจะอยากรอดูพร้อมกันเลย ก็ดูได้เลย หรือว่าใครที่แบบอ่ะรอจบก่อนละกันซิสแล้วเดี๋ยวค่อยดูอ่ะก็ได้ รอไม่นานก็ใกล้จบแล้วนะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ซิสทิปว่าเขา feel good อะดูเราไม่เครียด ดูเราได้แรงบันดาลใจอะเธอ อยากจะฮึกเหิมออกจากเตียงตอนนี้แล้วไปสมัครเรียนบัลเล่ต์เพราะเขาเชื่อว่าความฝันไม่มีวันหมดอายุนะจ๊ะ แต่สมองฉันอาจจะมีวันหมดอายุได้ กลับไปเรียนตอนนี้อาจจะกระดูกแตกแล้วก็มีเหมือนกัน <laughs> ก็ลองถามตัวเองดูแล้วกันว่าเราอ่ะมีความฝันอะไรหรือเปล่าที่อาจจะตกหล่นไประหว่างทางที่เรานั้นเติบโตขึ้นมา เพลงเศร้ามันต้องมาแล้วนะจริงๆตอนนี้ เออ ลองนึกดูซิว่าเราอ่ะเคยฝันอะไรไว้ แต่วางมันลงไปเพราะคิดว่าตัวเองทำไม่ได้หรือเปล่า ลองดูค่ะทุกคน ฝันเป็นจริงได้หากคุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะอ่าแต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะจ๊ะ อย่าลืมให้ดาวกันด้วยอย่างซิสทิปนะอืมเนื่องจากว่าตอนนี้เขาไปได้แบบช่วงแรกๆ ขอให้สักประมาณ สาม ดาวก่อนละกัน เออ เพราะว่าแค่เปิดเรื่องมาเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มัน feel good เนาะ happy เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ เราจะมาไต่ระดับดาวพร้อมๆกันนะจ๊ะ ส่วนซิสคนไหนนะคะ ดูซีรีส์เรื่องนี้หรือว่าดูซิสทิปเนี่ยได้ spoil เล่าเรื่องราวไปแล้วรู้สึกว่าเอยอยากให้ดาว อยากจะมาเมามอยเหตุผลต่างๆ ในการชมซีรีส์เรื่อง Navillera ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย